look ha กลับมากับแอปแบบสอบถามนะ ช่วงนี้ look ha จะเน้นแอปแบบสอบถามรัวๆนะคะ เพราะมันสามารถสร้างรายได้ได้นะ แล้วก็แอปเนี้ยทำได้แบบไม่ต้องชวนเพื่อนก็ได้นะคะ หรือจะชวนเพื่อนก็ได้นะ เจ้าแอปตัวนี้ชื่อว่า Attapoll นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม look ha ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ เจ้าตัวแอปนี้ชื่อ Attapoll นะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นตัว A เลย อันนี้ look ha โหลดมาได้นะคะ โหลดมาเป็นแอปนะ บางอัน look ha ก็จะทำเป็นเว็บไซต์นะคะ เพื่อไม่เปลืองเนื้อที่มากนะ ตัวนี้สามารถโหลดได้ทั้ง Android และ iOS อ่ะ เข้าไปดูกันนะคะ ตอนนี้ look ha ทำได้ไม่นานนะ look ha ก็เกือบจะถอนได้แล้วนะคะ ได้ เก้าสิบเอ็ด บาทแล้วนะ แบบสอบถามเนี้ยเดี๋ยวจะบอกข้อดีข้อเสียและเคล็ดลับในการทำแบบสอบถามนี้นะคะ ข้อดีของมันนะคะ ก็คือเวลามันมีแบบสอบถามเข้ามาเนี่ย มันก็จะโผล่ขึ้นมาเลย เราไม่ต้องไป search หาว่าจะต้องทำตรงไหนเหมือนกับเจ้าตัวอื่นนะ ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันจะไม่แจ้งเตือนอะไรเลย เราต้องคอยกดเข้ามาดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เคล็ดลับของมันในการทำของเจ้าตัวนี้ก็คือ เมื่อเราสมัครเสร็จแล้ว เราใส่อีเมลชื่อที่อยู่อะไรเสร็จแล้วนะคะ เราเข้ามาตั้งค่าตรงนี้นะ ตรงฟันเฟืองนะคะ เดี๋ยวจะแคปเป็นรูปให้นะ อ่ะ เราเข้ามา your profile นะคะ your profile ตรงนี้เลย เข้ามาใส่ ไม่ต้องกังวลนะ ใครไม่เก่งภาษาอังกฤษ พอเข้ากดเข้าไปแล้วมันจะเป็นภาษาไทยนะคะ เข้ามาใส่ตามหัวข้อนี้ให้หมดเลยนะคะ ต่อไปเราสามารถใส่รหัสโค้ดตรงนี้ได้นะ ของเพื่อนนะคะ สามารถใครมีของเพื่อนใส่ของเพื่อนได้นะ ใครไม่มีใส่ของลูกค้าได้นะคะ มีผลกับคะแนนไหม ไม่น่าจะมีนะ มันจะมีการตั้งค่านะคะว่าคุณสามารถตั้งค่าว่าแบบสำรวจเนี่ย มาได้ขนาดไหนนะคะ อันนี้ตรงนี้เลย เขาบอกว่าความถี่ของแบบสำรวจ ตั้งอันบนสุดเลยค่ะ อันบนแปลว่ามาถี่ให้มากที่สุดนะคะ ส่วนอันนี้อะไรเอ่ย สุด มันบอกความยาวสูงสุด ประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีแล้วทุกความยาว อ๋อ มันจะมีบอกว่าแบบสำรวจความยาวเท่าไหร่หรือเปล่าเอ่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะ หรือทุกความยาว อ่า ลูกค้าลองตั้งเป็นอันนี้ไปนะ เอาความยาวสูงสุดทุกความยาวเลยละกันนะคะ ต่อไปเข้ามาตั้งค่า location หรอ location อันนี้ไม่ไปนะ แล้วข้อดีของมันก็คือ ตรงนี้เลยค่ะ ข้อดีของเจ้าตัวนี้เลย เมื่อเราทำแบบสำรวจ แล้วไม่ได้รับเงินหรือได้รับคะแนนเนี่ย เราสามารถมาตรงที่ Help ได้นะคะ Help แปลว่าช่วยเหลือนะ แล้วเข้ามาตรงที่ Survey เข้าไปด้านสุดท้ายสุดนะคะ มันจะมีว่าสมมติว่า เจ้าตัวเนี้ย A เนี่ยทำแล้วไม่ได้คะแนนหรือไม่ได้ตังค์เนี่ย เราสามารถร้องเรียนได้นะ ก็จะบอกเหตุผลนะคะ เดี๋ยวมันจะมีบอกว่า อ่ะ อันนี้เอาแบบเป็นเป็นแปลภาษาไทยเลยนะ ของลูกค้าใช้อีกเครื่องหนึ่งช่วยแปลนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าก็ อ่ะ อันแรกมันจะบอกว่าคุณถูกตัดสิทธิ์ในตอนท้ายนะคะ อันที่สองแบบสำรวจ ทำเสร็จแต่ไม่ได้รับเงินนะ หรือว่า แบบสำรวจไม่ทำงานนะ มีข้อสามแล้วนะ ข้อสี่นะคะ ฉันถูกขอให้ร่วมมือเว็บไซต์อื่น หรือ Download app นะคะ มันมีร้องเรียนได้นะคะ ข้อห้า ฉันถูกสัญญาว่าจะจ่ายเงินเพิ่มในแบบสำรวจ ข้อหกนะคะ ถูกตัดสิทธิ์ก่อนตอบแบบสอบถามนะ อันนี้มันสามารถร้องเรียนได้นะ จริงๆลูกค้าไม่รู้หรอกค่ะ เข้าไปศึกษาในกลุ่มนะคะ เขาก็บอกกันมานะ เราสามารถร้องเรียนในแต่ละหัวข้อที่เราทำได้นะคะ ข้อดีของมันตรงนี้นะ อ่ะ อันนี้เข้าไปที่หน้าหลักตอนนี้ยังไม่มีแบบสำรวจเข้ามานะคะ แล้วก็สามารถทำได้แบบไม่ต้องชวนเพื่อนนะ ถ้าใครสนใจทำได้ทั้งระบบการ Android และ iOS นะคะ สามารถกดลิงก์ของลูกค้าได้นะ เดี๋ยวลูกค้าจะทิ้งลิงก์ข้างล่าง แล้วก็อาจจะมีลิงก์อื่นยาวๆได้นะคะ สามารถทำได้นะ ถ้าใครยังไม่มี PayPal บางอันก็สมัครเข้า PayPal ได้นะคะ บางอันก็สามารถทำในตัว Wallet ได้นะคะ อันนี้ถ้าใครอยากเชิญเพื่อนนะ อ่า ลูกค้าเชิญได้หนึ่งคนนะคะ มันก็มีผลกับการเพิ่มคะแนนให้เราหรือว่าเพิ่มเพิ่มเงินให้เรานะ อันนี้กดเข้ามาตรงหน้าที่เป็นรูปคนสองคนซ้อนนะคะ เราสามารถเชิญเพื่อนได้นะ ตามโซเชียลต่างๆนะคะ หรือว่าคัดลอกลิงก์แล้วก็เดี๋ยว มันก็จะถ้าเกิดเขาใส่ลิงก์ของเราเนี่ย มันก็จะขึ้นโชว์รหัสของเรานะคะ เราก็สามารถเชิญเพื่อนได้ โอเค คลิปนี้ลูกค้ามาแนะนำแอปดีๆนะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้นะ สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ